อัตนาโจทยัตตานัง จงเตือนตนด้วยตนเอง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรมนเจริญศรี ครูโรงเรียนวัดสระด่าน วันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมบริบทโดยรวมของโรงเรียนวัดสระด่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสอง เชิญเยี่ยมชมได้เลยค่ะ
แต่แก้วดวงหนึ่งช่างงาม ยังมุ่งเดินตามรอยเท้าพ่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิสากรเด็กจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสะด่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสอง รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสนำเสนองานการดำเนินงานโรงเรียนวิถีพุทธ ขออนุญาตนำเสนองานดังนี้ค่ะ
โรงเรียนวัดสระด่านตั้งอยู่บนพื้นที่ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อท่านเดินทางมาถึง ท่านจะเห็นพระพุทธรูปตั้งเด่นเป็นสง่า เพื่อให้นักเรียนและคุณครูได้สักการะบูชาก่อนเข้าโรงเรียน และเมื่อเดินทางเข้ามาภายในโรงเรียน จะเห็นป้ายโรงเรียนวิถีพุทธอยู่หน้าอาคารเรียน ในห้องเรียนทุกๆห้องเรียนมีพระพุทธรูปประจำห้องเรียน เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจให้นักเรียนทำความดี มีพุทธศาสนสุภาษิต วาทธรรม พระราชดำรัสติดตามสถานที่ต่างๆบริเวณโรงเรียน มีลานธรรมเพื่อให้นักเรียนและคุณครูได้สวดมนต์นั่งสมาธิ และทำกิจกรรมร่วมกันในวันสำคัญทางศาสนา เพื่อเป็นการบริหารจิตเจริญปัญญา โรงเรียนวัดสระด่านไม่มีสิ่งเสพติด เหล้า บุหรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมประจำวันพระ ผู้บริหาร ครู นักเรียน ใส่เสื้อขาวทุกคน ทำบุญใส่บาตร ฟังเทศนา สวดมนต์แปล นั่งสมาธิ และรับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวัน นอกจากนั้นยังร่วมกิจกรรมในทุกๆวันสำคัญทางศาสนา และบำเพ็ญประโยชน์อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง โรงเรียนวัดสระด่านได้บูรณาการวิถีพุทธทุกกลุ่มสาระวิชา และได้นำนวัตกรรมจิตศึกษาเข้ามาใช้
จิตศึกษานะคะคือนวัตกรรมอย่างหนึ่งที่ทางโรงเรียนวัดสระด่านของเราได้นำมาใช้เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของนักเรียนนะคะเป็นกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนเเกิดความรู้ความฉลาดทางด้านอารมณ์นะคะหรือที่เรียกว่า เอส คิว และเกิดความรู้ความฉลาดทางด้านสติปัญญาหรือที่เรียกว่า อี คิว นะคะ กิจกรรมจิตศึกษาเนี่ยจะทำให้นักเรียนเราเนี่ยนะสงบรู้สึกผ่อนคลายนะคะแล้วก็มีสมาธิในสิ่งที่เรียน กิจกรรมจิตศึกษาของเราเนี่ยจะทำให้นักเรียนเราเนี่ยนะมีพฤติกรรมเชิงบวกนะคะเวลาที่เราใช้คำพูดกับนักเรียนเราก็จะพูด เชิงบวกให้นักเรียนรู้สึกดีนะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองกิจกรรมที่เราทำเราจะทำก่อนการเรียนนะคะในช่วงเช้าของทุกเช้าคือชั่วโมงโฮมรูมนะคะเป็นกิจกรรมที่ ทำแล้วนักเรียนของเราเนี่ยนะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นค่ะ
ก็ทำให้หนูมีสมาธิมากยิ่งขึ้นค่ะ และทำให้หนูเข้าใจในการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนค่ะ
ก็ทำให้หนูนิ่งขึ้น เวลาเรียนก็ทำให้หนูมีสติสมาธิเข้าใจกับการเรียนได้มากขึ้นค่ะ
อ๋อ คนเล็กอยู่อนุบาลหนึ่ง ก็มีความกระตือรือร้น กลับไปบ้านก็สอนให้แม่ สวดมนต์ไหว้พระนะโมตัสสะอะไรอหังสัมมาอะไรเงี้ยนะ ก็ มีสมาธิดีขึ้น
โรงเรียนได้จัดค่ายยุวชนคนคุณธรรมในทุกๆปีการศึกษา เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ปลูกฝังนิสัยรักความประหยัดอดออม รู้จักพึ่งพาตนเองให้กับนักเรียน และมีพระมาสอนวิชาธรรมะให้กับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ คุณครูมีการชื่นชมความดีหน้าเสาธงเป็นประจำทุกวัน
โรงเรียนวัดสระด่านมีการจัดการเรียนการสอนใน สาม ระดับ ประกอบด้วยระดับปฐมวัย ประถมศึกษา และชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งได้มีการจัดการเรียนการสอน ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นคนดีที่มีคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อให้ตัวนักเรียนนั้นเป็นคนดีและคนเก่งอย่างยั่งยืน ทางโรงเรียนวัดสระด่านมีความยินดียิ่งและมีความพร้อมที่จะเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
ป่าเขาลำเนาห่างไกล ความรักรินไปด้วยใจเมตตา